ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คะแนนความสามารถเด็กปืน ดูโอแซมบ้ายิง ปืนใหญ่อุ่นเครื่องพลิกยิงแซงชนะแมนยู2-1 ข้าวไฮ 6.5 คะแนน จังหวะเสียประตูอาจจะดูโดนง่ายไปหน่อยหลังจากนั้นมีต้องออกแรงเซฟ 1-2 จังหวะ การสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมในกรอบเขตโทษก็ยังมีจังหวะกักๆให้เห็น แต่การออกบอลสั้นด้วยเท้าไฮทำได้ดี ยูเรียนทิมเบอร์ 6 คะแนน ก็เจอบททดสอบมากขึ้นอาจจะไม่ใช่ในแง่จังหวะเกมรับ แต่รวมถึงจังหวะเจอ pressing สูงขึ้นมาทำให้การออกบอลจากแนวรับของทิมเบอร์อาจจะขึ้นหน้าได้ลำบากยิ่งขึ้น เอเดนเฮเว่น 6 คะแนน ประตูที่เสียในครึ่งแรกให้กับทางแมนยูเฮเว่นเจอฮอยลุนพลิกหนีไปยิงง่ายไปหน่อย แต่ที่ชอบคือหลังจากนั้นเฮเว่นก็ดูไม่เสียสมาธิไป ยังมีจังหวะกล้าเล่นกล้าจ่ายบอลแล้วมีช่วยซ้อนสวยๆให้ทิมเบอร์ด้วย เฮฟเว่นมีแววแต่ต้อง up skill และประสบการณ์ในการยืนเซนเตอร์มากกว่านี้ เบนไวท์ 6 คะแนน ต้องเจอกับแรดฟอร์ดที่เป็นคนแสลงของไวท์มาตลอด ภาพรวมก็ถือว่าไวท์ปิดแรดฟอร์ดได้ค่อนข้างดี ไม่ได้มีจังหวะปล่อยให้แรดฟอร์ดหลุดไปได้สักเท่าไหร่ โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้ 6.5 คะแนน ชินนี่ก็มีจังหวะดักตัดบอลสวยๆได้อยู่ 2-3 หน แต่บางการตัดสินใจในจังหวะเกมรับของซินเชนโก้มันก็ยังน่าหวาดเสียวแบบไม่จำเป็นอยู่บ้าง ภาพรวมถือว่าชินนี่ยังเล่นได้ในระดับที่โอเค จอร์จินโญ่ 6.5 คะแนน การอ่านเกมทำได้ดีเลยสำหรับจอร์จินโญ่รวมถึงจังหวะการแก้ pressing ของฝั่งแมนยูที่ค่อนข้างขึ้นมากดดันสูงในทุกจังหวะ แต่จอร์จี้ก็ยังนิ่งพอ มาร์ตินโอเดการ์ด 6 คะแนน ก็ถือว่ามีบทบาทกับเกมอยู่เป็นระยะ แต่หลายจังหวะเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายมันยังไม่ค่อยลงล็อกกันสักเท่าไหร่นัก อีธาน เอ็นวาเนลี่ 7 คะแนน ได้สตาร์ตตัวจริงต่อเนื่องเป็นนัดที่ 2 วันนี้ได้ยืนเบอร์ 8 ซ้ายคู่กับโอเดการ์ดถือว่าเอ็นวาเนลี่ทำได้ดีในหลายๆจังหวะ มีความมั่นใจเวลาบอลอยู่กับตัวเอง ดูกลืนกับพี่ชุดใหญ่มากขึ้น ประตูตีเสมอ 1-1 ก็เป็นคนที่แอสซิสต์ให้เคซุสแต่ก็ยังมีบางจังหวะที่พลาดเสียการครองบอลง่ายๆอยู่บ้าง เลอันโดทอสซา 6 คะแนน ครึ่งแรกอาจมีบทบาทไม่ค่อยมากเท่าไหร่นัก แต่ต้นครึ่งหลังทอสซาดูจะมีบทบาทมากขึ้น เกือบจะยิงได้ด้วย แต่ถูกโอนาน่าปัดข้ามคานได้หวุดหวิด ปัญหาของทอสซาคือบางทีแกมากจังหวะไปหน่อย ถ้าลดมา 1-2 สเต็ปน่าจะมีโอกาสทำประตูได้ ริสเนลสัน 6 คะแนน พยายามที่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงฝ่าเข้าไป แต่มันก็ดูทื่อและฝืดเกินไปหน่อย บางจังหวะเนลสันก็แสดงให้เห็นความไม่เข้าใจจังหวะเกม อย่างโอเดการ์ดได้บอลหน้ากรอบเขตโทษ แทนที่เขาจะวิ่งทำทางไปข้างหน้า ดันวิ่งประคองตีคู่อยู่ด้านข้างเป็นต้น กาเบรียล เชซุส 7 คะแนน ได้ออกสตาร์ตตัวจริงบ้างหลังจากนั้นก็ลงมาสำรอง แล้วเป็นเคซุสที่ชาร์จจ่อๆให้ทีมตามตีเสมอ 1-1 แต่ก็อาจมีโชคหน่อยๆ เพราะดูแล้วเหมือนเคซุสอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า ครึ่งหลังบทบาทของเคซุสลดลงไปพอสมควร เมื่อเทียบจากครึ่งแรก ตัวสำรองยาคุบคิวิอ6คะแนนนาทีที่ 46 แทนเฮเวนไม่ว่าจะเล่นเซนเตอร์ซ้ายหรือย้ายไปเซนเตอร์ขวา คีวิออก็เล่นได้ค่อนข้างผ่อนคลาย ต้องมาดูว่าพอได้คาลาฟิออรี่มาทีมจะเก็บไว้ไหม เพราะโทมิก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ถ้าจะเก็บไว้ก็ไม่มีปัญหา คีวิออก็ช่วย cover ได้ 3 จาก 4 ตำแหน่งในแผง back four ซาร่าเอ็ดดิน 7 คะแนน นาทีที่ 46 แทนเอ็นวาเนลี่ เป็นดาวรุ่งอีกคนที่เล่นได้ดีในเกมแรก เกมนี้ลงมาแทนเอ็นวาเนลี่ในครึ่งหลัง วิธีการเล่นของซาร่าเอ็ดดินอาจไม่ได้หวือหวา แต่มีความเข้าใจเกมสูงทีเดียว นอกจาก 3 หัวกะทิแล้วซาร่าเอ็ดดินกลายเป็นตัวที่สร้างเซอร์ไพรส์ในทัวร์นี้ได้อีกคน โทมัสปาเต 6 คะแนนนาทีที่ 63 แทนจอร์จินโญ ฟาเบียวิเอร่า 6 คะแนนนาทีที่ 63 แทนทอสซา กาเบรียล มากัลเญส 6.5 นาทีที่ 63 แทนทิมเบอร์ เพิ่งจะกลับมาซ้อมได้ไม่กี่วันก็ได้มาลงข้อสนิมช่วง 30 นาทีสุดท้าย แต่ก็มีจังหวะช่วยบล็อกลูกยิงแถว 2 ของฝั่งยูไนเต็ดได้ 2-3 หน ไมลูอิสเคลลี่ 6 คะแนนนาทีที่ 63 แทนซินเชนโก จอห์นนิโค 6.5 คะแนนนาทีที่ 63 แทนไวท์ เกมแรกที่ลงมาเห็นแล้วสงสารเลย แต่เกมนี้นิโคทำได้ดีขึ้นเยอะเลย มีจังหวะที่ต้องดวลตัวต่อตัวกับซานโช ต้องบอกว่าน้องนิโคเอาอยู่เลย ไคฮาแวต 6 คะแนนนาทีที่ 70 แทนเคซุส กาเบรียล มาเตลลี่ 7 คะแนนนาทีที่ 70 แทนเนลสัน ลงมาไม่นานก็สร้าง Impact ได้เลย เริ่มจากจังหวะ 1 ต่อ 1 ที่ฉีกแบ็กแมนอยู่ได้สบายๆ ก่อนที่จะเป็นมาร์ตี้ที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงตัดเข้าไปยิง ให้ทีมพลิกนำ2-1 เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย 6 คะแนนนาทีที่ 70 แทนโอเดการ์ด ชมเอ็นวาเนลี่และเฮเวนเคซุสใกล้คืนฟอร์ม บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังปราบผีแดง 2-1 มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์หลังเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-1 เมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา รูปเกมที่เกิดขึ้น มันเป็นบททดสอบที่ดีสำหรับเราลงเล่นในสภาพสนามที่แตกต่างระยะทางแคบลง 4 เกมและสั้นลง 5 เมตร ในการเจอกับคู่แข่งระดับชั้นนำและเราตามหลังไปก่อน 0-1 การเล่นในบริบทแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราในการที่จะได้เห็นระดับและความสามารถในการปรับตัวและเอาชนะได้ในทุกบริบท ดังนั้นผมจึงพอใจมาก ผลงานของเอ็นวาเนลี่มันขึ้นอยู่กับตัวของนักเตะเสมอ ดังนั้นแสดงให้เห็นว่าคุณทำอะไรได้ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความกระหาย คุณภาพที่จะทำให้บางอย่างเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ พรุ่งนี้เขาจะลงฝึกซ้อมกับเราอีกครั้ง และเขายังเล่นได้แบบนี้ เขาจะได้โอกาสอีกครั้งในวันพุธแน่นอน มาร์ติเนลลี่ลงมาสร้าง Impact นั่นเป็นความคิดของทีมและส่วนบุคคล ได้ซ้อมกับทีมแค่ session เดียว และเขาลงมาเล่นในระดับแบบนั้นได้ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อแค่เตรียมตัว เขาพร้อมที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาอยู่ตรงจุดไหนและผมชอบมาก ฟอร์มของกาเบรียล เชซุสเขาดูดีมากๆ สภาพร่างกายดี เขาเปลี่ยนอะไรหลายอย่างตลอดทั้งซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขากลับมาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดอีกครั้ง เขาพอใจกับสิ่งที่เขาแสดงออกมาในวันนี้ กับวิธีการเคลื่อนที่ของเขา และคุณได้เห็นสายตาที่เปี่ยมไปด้วยพลังงาน เอเดนเฮฟเว่นหลังจังหวะที่เสียประตูในยูไนเต็ด น่าประทับใจมากๆสำหรับเด็กอายุ 17 ผมไม่รู้ว่ามีผู้เล่นกี่คนที่สามารถทำได้แบบนั้น เขาพลาดในการดวล1ต่อ1กับ1ในกองหน้าที่เร็ว และแข็งแกร่งที่สุดในโลก มันสามารถเกิดขึ้นได้ แต่การตอบสนองหลังจากนั้น ความนิ่งคุณภาพ ภาษากาย ผมพอใจกับเขามากๆ โยเรนทิมเบอร์ ตอนนี้เขากำลังเรียกจังหวะการเล่นกลับมา เพราะเขาไม่ได้ลงสนามมานานเกือบปี เราขอให้เขาลงเล่นในตำแหน่งที่แตกต่างจากที่เราคิดเอาไว้ เนื่องจากจำนวนผู้เล่นที่เรามีในตอนนี้ แต่ผมมีความสุขจริงๆ การเข้า pressing ความเป็นผู้นำ เขาเป็นเหมือนการเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ของเรา และเป็นกำลังเสริมที่สำคัญ นักเตะพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่แล้วหรือยัง เห็นได้ชัดว่ามันมีชั้นต่างๆที่แตกต่างกัน และสิ่งต่างๆที่เราต้องปรับปรุง และทำให้ดีขึ้น แต่ผมคิดว่าเรามีรากฐานที่ดีในขณะนี้ สปิริตเป็นสิ่งที่ดี วิธีที่เด็กๆทำงานและปรับใช้ ความตั้งใจที่พวกเขาจะต้องแข่งขันและคว้าชัยชนะ ผมพยายามที่จะใช้2สัปดาห์ที่ผ่านมาให้มีประโยชน์ที่สุด เพื่อให้พวกเขามีรากฐานที่ดีที่สุด บทบาทของไค ฮาแวร์ตซ์วันนี้เราให้เขาลงเล่นตรงนั้น เพราะเรามีตัวเลือกค่อนข้างจำกัดในตำแหน่งกองกลางตอนนี้ และเรายังคงรักษาระดับในการแข่งขันได้ ดังนั้นเราตัดสินใจให้เขาลงเล่นตรงนั้น ปืนตั้งราคาเอ็นเคเทียค่อนข้างสูง สื่อฝรั่งเศสเผยว่าโอลิมปิกมาร์เซย์หนักใจเรื่องค่าตัวเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียซึ่งทางอาร์เซนอลวางไว้สูงกว่าที่ประเมิน OM ต้องการกองหน้าอีกรายโดยสื่อทั้งในและนอกฝรั่งเศสเผยว่าทีมดังทางตอนใต้แดนน้ำหอมปรารถนาได้ตัวเอ็นเคเทียอย่างมาก เพราะทีมงานสโมสรรวมถึงโรเบโตเดแซบี้เห็นพ้องตรงกัน อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของมาร์เซย์เจอความยากลำบากเพราะฝั่งปืนใหญ่ต้องการค่าตัวกองหน้าวัย 25 ปี ในราคาสมเหตุสมผล แม้ที่ผ่านมานักเตะมีสถานะเป็นเพียงตัวสำรอง ล่าสุดลาโพเวนส์เผยว่าเดอะกันเนอร์คงไม่ยอมปล่อยหัวหอกอังกฤษออกมาแบบง่ายๆ และพร้อมเจรจาให้ได้ราคาที่ทีมดังของลอนดอนต้องการประมาณ 50 ล้านยูโร แม้กรณีสัญญาส่วนตัวอาจไม่มีปัญหาเพราะรายงานเชื่อว่าเอ็นเคเทียเปิดทางย้ายไปมาร์เซย์แต่ตอนนี้ปัญหาของ OM คือการตกลงกับอาร์เซนอลสถานการณ์ดังกล่าวจึงเต็มไปด้วยความซับซ้อน โดยอยู่ที่มาร์เซย์จะพยายามหาทางเจรจาต่อรองหรือไม่ ปืนใหญ่ไม่มีแผนปล่อยเคซุสซัมเมอร์นี้ ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าอาร์เซนอลไม่มีแผนจะปล่อยกาเบรียล เชซุสออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่ามีข่าวว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียตามจีบก็ตาม แข้งชาวบราซิลทำผลงานอย่างน่าผิดหวังในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยทำได้แค่ 4 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จาก 27 เกมในพรีเมียร์ลีก ท่ามกลางปัญหาอาการบาดเจ็บที่รบกวน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทางปืนใหญ่พร้อมรับฟังข้อเสนอที่เข้ามาเพื่อขายเคซุสออกจากทีม แม้ว่านักเตะจะยังเหลือสัญญาจนถึงปี 2027 โดยมีอัลอาลีที่มีสไตล์อย่างโรเบโต ฟีมิโน ริยาด มาเรส และเอดูอาร์ เมนดี้อยู่ในทีมสนใจอยู่ อย่างไรก็ตามจากรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่า มิเกล อาร์เตต้ายังมองเคซุสเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญต่อทีม และไม่ต้องการปล่อยตัวออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ถึงกระนั้นแข้งวัย 27 ปีอาจจะมองเรื่องการย้ายออกจากทีมอยู่ เนื่องจากสถานการณ์ของตัวเองในสโมสรที่ไม่ได้เป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ แต่เชื่อว่าเจ้าตัวต้องการที่จะเล่นในยุโรปต่อไปมากกว่า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ